เห็นเลยรถจอดอยู่แล้วก็จุดไฟ
เนี่ยรถจอดอยู่วางวางเนี้ย
ตรงนี้ผมก็ไม่ได้สนใจว่าทำอะไร
ว่าใครใครก็เอาอะไรมาเผาไม่ใช่เอาคนมาเผานะก็คิดอย่างนี้
ไม่เอา
ต้องกราบขอโทษแล้วก็เสียใจกับทางครอบครัวของของน้ำฝน และเราก็ จะดูแล ในเรื่องค่าจัดงานจัดงานให้ในฐานะที่ผมเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจเราไปทำความเดือดร้อน
เหตุการณ์สะเทือนขวัญเผานั่งยางสร้างความหวาดผวาให้กับผู้พบเห็น จากคดีสิบตำรวจเอกปิยะ ตำรวจหนุ่มสภ.พระนครศรีอยุธยา เผาอำพรางศพนางสาวน้ำฝนผู้เป็นแฟนสาว ในคืนวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังพลั้งมือจากการทะเลาะวิวาทปมหึงหวง ภายในบ้านพักตำรวจ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม เวลา สามนาฬิกา ผ่านไป สามสิบ นาที ขณะแฟนสาวนอนคว่ำหน้าอยู่บนที่นอน แล้วใช้หมอนกดที่บริเวณศีรษะจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต เวลา สามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้นำถุงทะเลบรรจุศพของผู้ตายขึ้นรถจักรยานยนต์ไปที่อาคารฝึกสุนัขดมกลิ่นภายในสภ.พระนครศรีอยุธยา ซึ่งห่างจากบ้านที่เกิดเหตุ ห้าร้อย เมตร เพื่อนำศพนางสาวน้ำฝนไปไว้ ก่อนนำรถยนต์กระบะยี่ห้ออิซูซุของทางราชการมาบรรทุกศพ และยางรถยนต์สองวง มุ่งหน้าอำเภอวังน้อย พร้อมแวะซื้อน้ำมันจำนวน หนึ่งร้อย บาท และไฟแช็กหนึ่งอันก่อนขับรถยนต์มุ่งหน้าไปยังบริเวณซอยวิเชียรกลิ่นสุคน อบต.ลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อทำการเผานั่งยางศพ ใช้เวลา สาม ชั่วโมงในการเผาแฟนสาวจนไหม้หมดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบตำรวจเอกปิยะได้นำชิ้นส่วนกระดูกศพที่เหลือจากการเผานั่งยาง นำบรรจุใส่ถุงที่เตรียมไว้ และได้ขับรถไปบริเวณกลางสะพานอโยธยา ห่างจากจุดที่เผา สามสิบ กิโลเมตรเพื่อนำชิ้นส่วนศพทิ้งลงตรงบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา และขับรถกลับมาที่พัก แล้วกลับไปทำงานตามปกติ
อย่างนี้เป็นอำพรางคดีซ่อนเร้นไหมฮะ
ใช่ครับ อำพรางศพด้วย
แล้วข้าราชการนี่ยังไงฮะคือ
มีโทษมากขึ้นอีกมั้งเพิ่มโทษได้ก็ต้องเพิ่มอีกอะรู้รู้กฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ ทำไมต้องไปอำพรางอะนะมันไม่จำเป็นเราถ้าเราบอกว่าเราพัดภาคพังเพลิกอะไรไปก็ไม่ต้องเอาศพไปทำอย่างนั้น ก็ส่งโรงพยาบาลได้ อาจจะไม่ตายจริงๆก็ได้อาจจะสลบก็ได้เขาได้ตรวจหรือยังอ่ะ
จุดเริ่มต้นของคดีนี้เกิดจากน้องสาวผู้ตายไม่สามารถติดต่อพี่สาวได้ จึงได้เดินทางไปหาที่บ้านพักตำรวจก่อนพบกับสิบตำรวจตรีปิยะ พร้อมสอบถามแต่ก็ได้รับคำตอบว่าไม่รู้นางสาวน้ำฝนหายไปไหนเช่นกัน จากนั้นน้องสาวจึงไปแจ้งความคนหายเพราะติดต่อพี่สาวไม่ได้ พร้อมสงสัยในตัวสิบตำรวจตรีปิยะที่ไม่รู้สึกเดือดร้อนขณะแฟนสาวหายตัว อีกจุดสังเกตการหายตัวไปของนางสาวน้ำฝนเกิดจากการผิดสังเกตของลูกจ้างในบ้านที่ไม่เห็นนางสาวน้ำฝนลงมาจากห้องพักหลังทะเลาะกับสิบตำรวจตรีปิยะ จึงได้แจ้งญาติ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการแกะรอยไขคดีการหายตัวไปของนางสาวน้ำฝนกระทั่งมีพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์จุดไฟเผาบางอย่างโดยมีรถตำรวจเปิดไซเรนจอดข้างทางพร้อมคนยืนคุม
เห็นเลยรถจอดอยู่แล้วก็จุดไฟ
เนี่ยรถจอดอยู่วางวางเนี้ย
ตรงนี้ผมก็ไม่ได้สนใจว่าทำอะไร
เออ
เป็นรถใคร
เป็นรถรถตำรวจเลยรถตำรวจแต่ไม่ใช่ตำรวจลงน้อย
สีสีอะไรครับสีอะไร
สีสีเหมือน
ไอ้มันนี้จะแดงกว่า
รถตำรวจนี่แหละ ใช่แต่เป็นสีบอล
จะจะใหม่กว่า จะใหม่กว่า
สีบอลแดงผมก็ไม่ได้สนใจเอาเห็นเป็นรถตำรวจแล้วก็จุดไฟทำอะไรของเขาวะก็เลยขี่ไป
กลับจะซื้อของตอนที่สี่ก็หนูยังเห็นจอดอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าใครใครก็เอาอะไรมาเผาไม่ใช่เอาคนมาเผานั่นก็คิดอย่างนี้
การสูญเสียของครอบครัวนางสาวน้ำฝนครั้งนี้แม่ผู้ตายบอกว่าอยากให้วิญญาณของลูกสาวไปสู่สุคติจึงได้อโหสิกรรมให้กับสิบตำรวจตรีปิยะหลังเข้ามากราบขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ยังไม่ได้คุยอะไรกันค่ะ เพราะว่าเขาแค่ว่ามาขอโทษ
ให้อภัยเขาไหมฮะ
ก็ยัง ก็คิดว่าเขาต้องให้อภัยอะ เพราะว่า อยากจะให้วิญญาณลูกไปสู่สุคติอะค่ะ
สำหรับความผิดที่สิบตำรวจตรีปิยะก่อเหตุเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและซ่อนเร้นอำพรางศพหรือย้ายศพพร้อมคุมตัวฝากขังศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การสูญเสียจากปมหึงหวงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่คดีนี้ยังคงมีอีกหลายคดีที่สร้างความสะเทือนใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตแม้อดีตจะกลับไปแก้ไขไม่ได้แต่อดีตมีไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจไม่ให้ก่อเหตุซ้ำ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ